โอ้กลิ่นหอมมากเลย พอใส่ปลาร้าลงไปแล้วหอมมากเลยนะคะ ก็จะใส่ น้ำปลา ลงไปนะคะ อันนี้คือรสชาตินี่คือเราชิมรสได้ตามใจชอบเลยนะคะ ปิดฝาอีกครั้ง ไม่ค่อยได้ไลฟ์อะนะคะ ไม่มีเวลาเลยเพื่อนๆไหนๆเราเรา เรา stream stream ไลฟ์สดได้แล้วเราก็อยาก stream หน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็ขอบคุณทุกที่ เข้ามาดูแล้วก็ติดตามใน ในบางคลิปที่หนิงทำมานะคะ กะเฮ็ดไปเนาะพี่น้อง แต่ช่วงนี้เวลาทำมันไม่เยอะ เอ่อหลังจากเราปรุงเครื่องเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้ให้มันเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะใส่ แล้วเราก็จะใส่พริก อ่าปลาเนี่ยเราไม่ต้มนานนะคะถ้าต้มนานนี่เนื้อเขาจะแข็งมันจะไม่อร่อยนะคะ เราก็จะไม่ต้มนานเราก็จะดู อุ๊บ นี่พอมันเดือดอีกครั้งแล้วกะหนิงจะใส่พริกลงไปนะคะ แต่หนิงจะขอชิมรสดูก่อนว่า อ่า อืม หนิงอยากได้ความนัวอีกหน่อยค่ะ ความนัวในที่นี้เขาจะใส่เกลือก็ได้นะคะ ใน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 ที่นี้หนิงจะใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไป อีกประมาณนี้ ปลาร้าพอแล้วนะคะ เพราะว่า เขาก็จะใส่พริกลงไป นะคะ ใส่พริกลงไป อ่า บางครั้งหนิงหนิงต้มปลาก็จะใส่แบบประมาณว่า นี่เอาเครื่องแกงอะโขก โขกให้ละเอียดก่อนแต่วันนี้หนิงจะจะจะเอาเครื่องแกงประมาณนี้นะคะ เอาเครื่องแกงประมาณนี้ จะสังเกตได้ว่าต้มปลาเราจะไม่คนเนาะ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอน ใส่ใบแมงลักลงไปเลยนะคะ ใส่ใบแมงลักลงไปเลย ปิดฝา เดือดอีกครั้งก็เป็นอันว่าเสร็จเลยนะคะ อ่า เป็นว่ายกลงจากเตาได้เลยนะคะ คลิป อ่า หนิงก็จะหยุดการ อ่า ไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เปิดให้ดูอีกทีนึง น่ากินบ่พี่น้อง จะหยุดสตรีมแล้วเดี๋ยวชิมรสดูอีกทีซิว่า เออ เป็นยังไงบ้าง อืม อร่อยค่ะ อร่อย แต่นี่มีความรู้สึกว่ามันเปรี้ยวบ่พอนะคะพี่น้อง หนิงจะใส่มะกอกลงไปอีกค่ะ มันเปรี้ยวยังไม่ไม่สะใจหนิงเท่าไหร่ หนิงชอบออกเปรี้ยวอะนะคะ ก็เลยเดี๋ยวใส่เข้าไปอีกดีกว่า แต่ว่าถ้าถ้าไม่ใช่หน้ามะกอกเนาะหนิงก็จะใส่มะขามเปียกนะคะ อ่า แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ